เสิร์ฟไปแล้วครับลูกแรก
อ้าว
ติดอุปกรณ์สนามนะครับ คะแนนแรกเป็นฝ่ายของสีฟ้านำไปก่อน
มือไม่นิ่งอ่ะเราอ่ะ
สีฟ้าเสิร์ฟลูกนี้ข้ามมาสวยครับ
รู้ได้ไง
ออก
มันเหนียวไง ฮะ
สีชมพูเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไปแล้วสูงสูงลูกนี้ สีฟ้ายังโต้กลับมาได้นะครับและเป็นคะแนนของสีฟ้า 2-1
เอาขึ้นห้องเลย
สีฟ้า จะเสิร์ฟโดยเด็กหญิงวาสิตา เสิร์ฟมาสวยครับลูกนี้เจ้าการสีชมพูโต้กลับไปได้วาสิตายังงัดอยู่กัด ทุบข้ามไม่ข้ามไม่ข้ามสีฟ้านำห่างไปเป็น 3-1
แล้วมึงยังไม่เลิกหรือว่าเลิกนานแล้ว
วาสิตา under ข้ามไม่ข้ามข้ามมาครับสีชมพูรับออก 4-1 scoreboard เปลี่ยนเสร็จแล้วนั่งลงให้ครูหน่อยลูกครูบีมองไม่เห็นเลยโอเคครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยไอ้คนที่หาสร้างความวุ่นวายเปิดทำเหี้ย
ลูกที่3สวยครับลูกนี้สีชมพูยังเหนียวแต่ก็ไม่ข้ามเอาละครับสีฟ้าแก้เกมมาดีครับ ปล่อยภาระนี้ทิ้งไว้ให้กับคุณยายวาสิตาอำสว่างนะครับ อ๋อขอโทษ ตั้งสติให้ดีแล้วก็เสิร์ฟ ลูกนี้ ลูกวอลเล่เข้าในสนามเสิร์ฟใหม่ครับ เสิร์ฟใหม่ครับ
อย่าบังกล้อง
วาสิตา
อย่าบังกล้อง
เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม หมดแรง นะครับถือว่าทำคะแนนได้ 3แต้ม
นั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้พี่ถ่ายวิดีโออยู่
นำห่างไป 3-2 เอ้ย
บังกล้องพี่ถ่ายวิดีโออยู่
5-2
อย่าบังกล้อง
ส่วนเพชรเสิร์ฟไปไม่ข้าม เป็นคะแนนของสีฟ้านำห่างออกไป เอาละครับเลข6กับหัวครับลูกเลย 6-2 สีฟ้าก็เสิร์ฟออก เป็นคะแนนของสีชมพู น้องหยกสีชมพูจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สีชมพูข้ามไม่ข้ามโยนบอล นะครับผิดพลาดตั้งแต่การโยนครับโยนห่างตัวไปหน่อยครับ ผิดเทคนิคนิดหน่อย นะครับ
รวยกูเหี้ย
ใหญ่แลมมาแล้วใหญ่แลมใหญ่แลมมาเชียร์แล้ววาพิติชยา เรียบร้อยใหญ่แลมมา เสิร์ฟสวย เสิร์ฟได้
เสิร์ฟภาพ
เสิร์ฟให้ใหญ่แลมดูหน่อย สีชมพูได้แต้ม4-8 ข้ามไม่ข้ามโฟกัสลูกนี้สูงสูงข้ามไปสีฝาโต้กลับมาสีชมพูตีออก นำห่างออกไป 9-4เอาละครับเอิญ สุพิชชาจันจิระนะครับ
เหมือนแฟนกันเลยแบบ เนาะ ก็นั่นแหละ
สีฟ้าเสิร์ฟข้ามมาแล้วครับ ออกนะครับคะแนนเป็นของสีชมพู
สไลเดอร์ สไลเดอร์ สไลเดอร์บอกนี่สไลเดอร์
สีฟ้าได้แต้ม นำห่างออกไปเป็น10-5เอาละครับ ปียานันท์พันเจริญ เสิร์ฟลูกนี้สวยครับลง แม่หลอกสีชมพูไม่ได้เลย
โอ้ยอยากกลับบังอ่ะ
เฮ้ยอยากไปใส่ท่อแล้วเนี่ย
พัชรพรวัดเรือง
เอาไม่ใส่รถกูดีกว่าว่ะ
เสิร์ฟไปแล้วครับลูกนี้สวยงามตั้งติดสีฟ้า แต่ก็แรงเกินไป
ไอ้หมาไม่ต้องเครียด คิ้วมันจะพันกันอยู่แล้ว
เฮ้ยพาไปหายิวหน่อยดิ
ลงนะครับเป็นคะแนนของสีชมพู ไล่มาแล้วครับ8-10
ไกด์มันไปหลอกสีฟ้าไง
ข้ามมาแล้วสีชมพูข้ามไป เจ้าเอิญตะวันกลับมา สีชมพู ออกเลยครับลูกนี้ดี เป็นแต้มของสีฟ้า เสิร์ฟสวยครับลูกนี้เสิร์ฟข้ามมาแล้วบอลหนึ่งตั้งบอลสองงัดข้ามไปวาสีตาตั้งขึ้นมา สวยครับสีฟ้าโต้กลับมาสีชมพูบอลสองดีบอลสาม ลูกโดนใบไม้บนต้นไม้
เอาถ่ายแล้วเหรอ
เป็นคะแนนของสีฟ้า
เดินผ่าน
12-9
เล่นทีละสี่คนเล่นทีละสี่คน
แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีครับ ช่วยกันรับ สีฟ้าเสิร์ฟข้ามมาแล้วสีชมพูบอลหนึ่งดีบอลสองข้าม บอลหนึ่งดีสีฟ้าบอลสองไปไหนลูกเอ้ย ไล่มา10-13 สบายแล้วสีฟ้าสบายแล้ว14-10 วนิดาเสิร์ฟข้ามมาแล้วครับเจ้าการรับสีชมพู ไม่ข้าม นำห่าวไป15-10
เขาแข่งกันกี่เซต25เหรอ เป็นลมพอดีแต่ละคน
แต้มเป็นของสีชมพู
ดีๆดีๆเสิร์ฟข้าม
แต้มเป็นของสีฟ้าค่ะ เสิร์ฟไม่ข้าม
เช็ด
แต้มเป็นของสีชมพูค่ะ
น้องหยกน้องหยกเก่ง
เสิร์ฟโดยน้องโฟกัส เสิร์ฟไปแล้วสวยๆน้องเอิญ ออกข้างสนามไปนะคะ แต้มเป็นของสีชมพู
13-17
แต้มเป็นของสีชมพูค่ะ คะแนนอยู่ที่ 14-17
ตามทันพี่ตามทันเชื่อผม
น้องการเสิร์ฟ
ไม่ทันหรอก
สีชมพูได้แต้ม 15-17
ไม่ น้ำพวกคนนี้เหรอ
แต้มเป็นของสีฟ้าค่ะ สกอร์อยู่ที่ 18-15 เสิร์ฟไม่ข้ามนะคะ แต้มเป็นของสีชมพู น้องมัดเสิร์ฟ สีฟ้าได้แต้มนะคะ 19-16 น้องเนยเสิร์ฟ 17-19 ค่ะ
ถ้ายิมเจ็บขายังจะลงไปเล่นอีกไหม มันเจ็บขามันจะลงไปเล่นอีกเหรอ
มันบอกว่าพอมันลงไปเล่นปุ๊บมันหายเจ็บเลย
โห
โดนต้นไม้นะคะ แต้มเป็นของสีฟ้า 20-17 ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสิร์ฟมาสวยๆนะคะ แย่งกันรับ แต้มเป็นของสีฟ้า
ถอดแว่นด้วย เอาเมื่อวานคุณไม่ถอดแว่นตอนเล่นแบด
สีชมพูได้แต้ม สีฟ้าได้แต้ม
อือหือ อีกสามแต้มสีฟ้าชนะ
22-18 สีชมพูได้แต้ม 19-22 สีฟ้าได้แต้ม สีฟ้าได้แต้ม เซตพอยต์ของสีฟ้า
ลงไปแล้วนะครับ ผลการแข่งขันในเซตที่2สีฟ้าเอาชนะสีชมพูไปได้ด้วยสกอร์ 25-19 คะแนน